ให้ดูใบอนุญาตเลย อันนี้คือสิ่งที่จะต้องตรวจสอบ แล้วจะเอา องครักษ์เป็นสุสานของการเก็บกากนิวเคลียร์ให้อันตรายในอนาคตเป็นระเบิดเวลา เช่นนั้นใช่หรือไม่
การที่ผ่านมา
ขอฝากถามไปยังผู้เกี่ยวข้องทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นท่านทำ
หน่วยงานรัฐที่ใช้อภิสิทธิ์ แต่มันไม่สามารถจะทำได้แล้วสมัยนี้
เออ เอาชาวองครักษ์เขาบอกว่าให้เอากากไปเก็บไว้ในสภา นะครับ เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วย องครักษ์เอากากไหมไม่เอาเอากากไหมไม่เอาเอากากไหมไม่เอา เดี๋ยวอาจจะต้อง นโยบายต่างๆหรือว่าความคับข้องใจของชาวองครักษ์นะครับก็ขอก็ขอพี่แล้วกัน
ได้
อ่าเราเราร่วมกันต่อต้านเรื่องกากกัมมันตภาพรังสีที่เก็บไว้ที่นี่นานแล้วหรือยังครับพี่
อ่าที่ที่รู้มาน่ะแอบมาเก็บนานแล้ว
แอบมาเก็บด้วย
แอบมาเก็บโดยที่ประชาชนไม่รู้เรื่อง
ครับ
และไม่ยอมรับ
ครับ
จนเมื่อไม่กี่ปีมานี้ก็ยังยืนยันว่าไม่มีและชาวบ้านรู้ก็เลยขอเข้าไปถึงยอมรับความจริง
ว่า
ว่ามี นะคือซึ่งทุกอย่างเนี่ยไม่มีการบอกกล่าวไม่มีการชี้แจงไม่มีการพูดความจริงกับประชาชน นะครับถือว่าเป็นหน่วยงานรัฐที่ใช้อภิสิทธิ์
ครับ
แต่มันไม่สามารถจะทำได้แล้วสมัยนี้
ครับ ถ้าเราเราจะประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เกิดขึ้นอ่ะยังยังยังไงบ้างครับ
ชาวบ้านว่า สิ่งนั้นเนี่ย จะมาทำในบ้านเขานะไม่ใช่อยากจะ มาตั้งส้วมในบ้านเขาก็ก็ทำมันไม่ใช่นะครับรัฐธรรมนูญมาตราหกเอ่อมาตราห้าสิบแปดนะครับเขาบอกไว่าอยู่ว่าการกระทำใดก็ตามที่ก่อให้เกิดอันตรายเนี่ยนะครับ ต้องทำประชาพิจารณ์ต้องรับฟังความคิดเห็นประชาชนก่อน มันเผาไม่ตายนะครับมันจะตามอายุของมัน
ที่พวกเราต้องรู้คือว่าในนี้มีกากนิวเคลียร์อะไรบ้างใครรู้บ้าง ไม่รู้ครับเมื่อสองปีที่แล้วผมถามท่านผอสทนต่อหน้าสวว่าในที่เก็บกากนี้มีกากอะไรบ้างท่านบอกไม่ทราบผมถามว่าอายุมันเท่าไหร่ท่านก็ไม่ตอบ นี่นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้ว่าใครที่เคยรู้ไหมว่าเขาเอากากมาเก็บไว้ที่นี่ถ้าคุณประกอบการนิวเคลียร์คุณต้องทำประชาพิจารณ์ชาวบ้านองครักษ์ไม่เคยรู้เลยตั้งแต่ปีห้าสามหกปีหกปีหกปีห้าสามห้ากว่าๆเนี่ยไม่เคยรับรู้เลยว่าเขาเอากากมาเก็บไว้ที่นี่แล้วแสดงว่าที่คนนครนายกคนองครักษ์ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องอะไรอย่างนั้นใช่ไหม โอเคอ่ะ
การยื่นกับผอแต่ผอไม่อยู่เดี๋ยวเราเข้าไปหาไหม
เข้าไปเข้าไป
ครับโอเควันนี้เราจะมีการยื่นหนังสือนะครับสามแห่งนะครับแห่งที่หนึ่งเลยก็คือท่านผอสทนนะครับเราจะยื่นไปให้ท่านประธานคณะกรรมการคือเราเราสงสัยว่าประธานคณะกรรมการเนี่ยครับก็คือเอ่อคุณเดี๋ยวนะครับ ดรทวีศักดิ์นะครับกอนันตกูลนะครับดรทวีศักดิ์กออนันตกูลเนี่ยเขาเป็นประธานคณะกรรมการสถาบันซึ่งมีผอเป็นผู้ดูแลสถาบันอีกทีหนึ่งเราอยากให้ดรทวีศักดิ์เนี่ยได้รับรู้รับทราบการทำงานของตัวลูกน้องเขานะครับหนังสือฉบับที่สองนะครับเราจะถึงท่านเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับโดยเราจะผ่านท่านนายอำเภอให้ท่านนายอำเภอเนี่ยส่งให้เลขาธิการว่าให้เลขาธิการมาตรวจสอบการเก็บกากเพราะเขาเป็นหน้าที่นะครับคือในเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยสทนที่เรายืนอยู่เนี่ยเขาเป็นหน่วยปฏิบัติการเพื่อทำกากนิวเคลียร์แล้วไปขายไปให้ขายให้โรงพยาบาลให้ทางอุตสาหกรรม
ร่วมกันนะครับ อ่าเป็นภาษาอังกฤษเลยเอาตรงป้ายภาษาอังกฤษนะครับเพื่อจะส่งต่อไปถึงต่างประเทศนะครับให้เขาเข้าใจนะครับ ว่าเราไม่เอา ก็อันนี้คือความ เข้มแข็งนะครับ ของคนองครักษ์นครนายกนะครับ นี่คือความเข้มแข็งนะครับ ประชาชนเข้มแข็งท้องถิ่นเจริญนะ ผมยังยืนหยัดคำนี้อยู่ตลอดนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ
แข็งมันก็เอาปฏิกรณ์มาลงไงเอากากมาเก็บไงถามมาทำไงผู้นำเราจะเข้มแข็ง
ครับ
มันมันไม่ใช่เผลอหรอก
เผลอหน่อยเดียวมึงเอากากมาเก็บแล้วถูกไหม